อ่ะทีเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่าทำไมเล่าให้ฟังหน่อย
ไม่ถึงชอบ
คืออสูรแต่ละตัวเวลาก่อนจะตายอ่ะมันจะเหมือนมีแบบ flashback กลับไปใช่ปะเป็นแบบประวัติ
อ่า
เรื่องราว
ใช่ก่อนที่จะมาเป็น
Story ก่อนมาเป็นอสูร
เพื่อเพิ่มมิติให
แล้วเรื่อง
ตัวละค้ร
เออ
ตัวละคร
แล้วก็คือเรื่องราวของน้องเขาก็คือแบบน่าสงสารอะ
อ๋อเอ๊ะ
แบบน่าเห็นใจอะเหมือนแบบโดนกลั่นแกล้ง
โดนบูลลี่อย่างเงี้ย cyberbully อย่างเงี้ย
เออแล้วก็แบบ พอมาเป็นอสูรก็เหมือนโดนแกล้งอีกละ
เฮ้ยอยากฟังชีวิตพี่ไหมเผื่อจะชอบ character พี่มาก ชีวิตพี่พี่ก็โดนพี่น้องแกล้งบ่อยนะ
เฮ้ย
คือตอน
น้องชายดี
น้องดีเฮีย คือตอนแรกอ่ะกูเป็นน้องคนเล็กก่อนที่นี่จะเกิด
อ่ะถูก
เอ้ยแล้วพอเสร็จปุ๊บอะพี่เราอะชอบแกล้งเราพี่เราเป็นแฝดไงแล้วเป็นเด็กโตเฮียแม่งชอบแกล้งกูแบบแล้วแกล้งเฮี้ยๆงั้นเลยนะพอแม่ท้องแม่บอกเอออามีน้องแล้วนะโหภาพในหัวคือ
อ๋อ เอาละ
ทีกูบ้างแล้ว เออกูชอบโดนพี่กูใช้อย่างงู้นอย่างนี้พอมันเกิดมานะอยากใช้มันบ้างเฮ้ยอาย ไปซื้อน้ำให้หน่อยดิแม่งหายไปแป๊บนึงแม่งเดินกลับมาแม่เรียก
เออ
เอาแม่เรียกแม่วะพอเดินไปหาแม่แม่มีอะไรไปซื้อน้ำให้น้องหน่อยเฮ้ยเหี้ย
โดนอยู่ดี
ก็โดนอยู่ดี
น้อง น้องมันเหลี่ยม
flashback น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
เออเนี่ย character พี่ก็น่าสนใจนะจะบอกให้